ອັນນີ້ເອີ້ນຕະຫຼາດຫຍັງນີ້?
ตลาดเนรมิต
ຕະຫຼາດເນລະມິດບໍ່? ອັນນີ້ກຳລັງເປີດ ຫຼືວ່າບ່າຍໂມງ?
ມັນບໍ່ມີເວລານະ.
ບໍ່ມີເວລາ ແລ້ວແຕ່ຊິເປີດເນາະ.
ແລ້ວແຕ່ເຮົາຊິມາຄືກັນ.
ໂອ້ ແລ້ວແຕ່ຊິ ບັກແຕງ ຜັກແມວ ໂອ້ ບັກແຕງ ຂອງກິນຫຼາກຫຼາຍ.
ແຊບເດ້ນີ້ ຍັງວ່າລະຂ້ອຍເລືອກໃຫ້ເຈົ້າ. ໂຕນີ້ກໍແຊບ
ໝາກອີ່ຫຍັງລະນີ້? ທຸລຽນ ທຸລຽນມາຈາກແຂວງຫຍັງນີ້?
ເມືອງມະຈຽງ.
ໂຕນີ້ເຫຼືອງຄືໄຂ່ແບບເຈົ້າມັກໂລດນະ.
ໂອ້ ນ້ຳກິນທຸລຽນບໍ່? ພໍ່ມາຫຍັງເນາະ? ນ້ຳ ກິນໄໝທຸລຽນເນຍ? ໂລເທົ່າໃດ?
ໂລ 30.
ໂລ 30 ພັນ.
ອັນນີ້ໝອນທອງໂລ 70.
ພື້ນບ້ານເນາະ.
ພື້ນບ້ານໂລ 30.
ມັນບໍ່ຮອດ ບໍ່ຮັບປະກັນ. ຕົກໂຕນີ້ແນວນີ້ເບິດທຸກໜ່ວຍ. ໝ່ອງນີ້ມັນບໍ່ມີບົວ ຈັກບໍ່?
ທຸລຽນຈາກລາວນີ້ບໍ່? ແຖວປາກຊ່ອງນີ້ບໍ່?
ໝ່ອງນີ້ມັນບໍ່ມີບົວ ພໍຈະຊິແກະເຮັດອີ່ຫຍັງເບິ່ງ. ນີ້ກໍບໍ່ມີນີ້. ບໍ່ ບໍ່ ໃຜຊິໄປແກະຄື
ທຸລຽນບໍ່ມີໃນ
ນີ້ ໂຕນີ້ບໍ່ມີບົວ ນີ້ ນີ້ມີ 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 ສີ່ຫ້ອງນີ້ມີ. ເອົາເລີຍເນາະ.
ເອົາ
ໂອ້ຍ ເຈົ້າບໍ່ຜິດຫວັງດອກ.
ລຳໄຍກໍມີ.
ນີ້ລຳໄຍກໍມີ.
ມາທຸລຽນນີ້ໄດ້ຫຼາຍ.
ນີ້ໝອນທອງນີ້.
ທຸລຽນໝອນທອງ ໝາກລຳໄຍ. ມັນຊິເປັນຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ມາແປວ່າກຳລັງເປີດ ຕອນນີ້ເວລາບ່າຍໂມງເຄິ່ງເດ້ ບ່າຍໂມງເຄິ່ງ ຂັບລົດຜ່ານມາກໍເຫັນ.
ໂຮງງານເລີ່ມຕົ້ນ 10,000 ກີບ ໝົດແລ້ວໝົດເລີຍ.
ຕະຫຼາດຂາຍຜົນໄມ້ ລາກໄມ້ ຜັກ.
ກິນໝາກລຳໄຍບໍ່?
ຮະ?
ກິນໝາກລຳໄຍບໍ່?
ຊິກິນເບິດຢູ່ບໍ່? ຊື້ເປັນໂລມັນຊິກິນເບິດບໍ່? ພໍດີລະລີ້ນສຸກ. ລຳໄຍຄືມາຫຼາຍແທ້ເນາະ. ໂລເທົ່າໃດແມ່ຄ້າ?
3 ໂລ 50.
3 ໂລ 50. 50 ບາດ ຫຼື 50 ພັນ?
50 ບາດ. ເອົາບໍ່? 3 ໂລ.
ຕົກໂລເທົ່າໃດອະ? ຖ້າເປັນເງິນ ຖ້າເປັນອັນເງິນບາດນີ້
200.
ຕົກໂລ 200.
200. 7 ໂລ 200 ກໍໄດ້ ຂາຍອາມາດໃຫ້ ບໍ່ 7 ໂລ 200.
ບໍ່ມີໝ່ອງຊິກິນໄປ ມາທ່ຽວ.
โอเคครับ ขอบใจหลาย มาย่างเบิ่งทางนี้ก่อน บักแตง บักถั่ว ข้าวโพด มีพ่อค้าแม่ขายกำลังมาครับพี่น้อง เส้นทางจากปากเซ บ่าวโจกำลังสิไปแถวปากซ่องครับ เช่ามอเตอร์ไซค์มาสิไปน้ำตกตาดฟานตาดเยือง เห็นตลาดอยู่หม่องนี้ก็เลยสิแวะ ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งจักหน่อย ส่วนมากก็เป็นผลไม้รากไม้แหละครับนี่ เป็นผักก็หลาย
80,000
มา <laughs> อย่าว่าดัดจริต แต่ใช้เงินกีบบ่เป็นบัดนี้ ต้องค่อยๆปรับโตพี่น้อง ใช้เงิน เฮายังบ่ทันฮู้ว่าเท่าใดเท่าใดนะ เส้นอีหยังล่ะนี่ เส้นเฝอ เส้นเฝอ
เส้นเหนียว เส้นนม
ตลาดมีคู่มื้ออยู่บ่
มีคู่มื้อ
เวลาเปิดบ่ฮู้ แล้วแต่เขาสิมา
แล้วแต่เขาสิมา
โอ้ แต่ส่วนมากก็เวลากลางยามเว็นนี่แหละเนาะ
แม่นๆ
นี่พ่อค้าแม่ขาย เอาสินค้าใส่ซาเล้งใส่รถมา พี่น้องเบิ่งสามล้อตาฮักเนาะ โอ้ ตาฮักแท้ เออ เบิ่งตลาดบ้านเฮาแล้วมาเบิ่งตลาดแถวปากเซพี่น้อง ปากเซ หน้าฝนก็สิแฉะแหน่จักหน่อย ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง บ่ฮู้ว่าสิไปฮอดอันน้ำตกตาดฟานทันเวลาบ่ เพราะว่ายังอีกหลายหลักอยู่ ทุเรียน ทุเรียนหลายหลาย โอ้ พี่น้อง ทุเรียนพันธุ์หยัง ไผได้ฮู้เลยเนี่ย ถั่ว นี่คนละเจ้าเอาไปช่องโตอูบ่นี่ คือกันบ่ ช่องโตอูก็มาเอาจากหม่องนี้บ่นี่
แม่น
อ๋อ
คือขาช่องโตอูก็มาเอาอยู่นี่แหละ
นี่ ถั่ว ไม้ดิบๆ ถั่วหลาย หลายเต็มลำรถเลยพี่น้อง แสดงว่านี่เป็นตลาดขายส่งแม่นบ่
แม่น หลัก 7 เป็นตลาดขายส่ง
ขายส่ง ข้าวโพดหวาน
แม่ค้าก็จะไปขายหม่องอื่น มาเอาอยู่หลัก 7 นี่เบิดแหละ
อ๋อ
อันนี้ก็เอิ้นหยัง หม่องหยังก็คะเนี่ย
ตลาดหลัก 7
ตลาดหลัก 7 ตลาดขายส่งหลัก 7 เนาะ ส่วนมากเป็นถุงๆใหญ่ๆเนาะ บะอื้อ อันใหญ่ โอ้เต็มลำรถเลย
เออ
อันนี้เอามาจากสวนเลยบ่
บ่ซื้อเขามา
ซื้อเขามาอีกคือกัน
โดย
ไปเอาทางไหนล่ะแถวปากซอง
บ่ละงาม
อ๋อ รถเท่เนาะใส่อัน โค้งแบบนี้เลย
เออ
<laughs> ขอบใจขอบใจ ขิง นี่เขาเอิ้นกระเทียมหยังก่อนนี่ กระเทียมหัวหน่อยๆผู้ใดเคยกินนะพี่น้อง บาโจบ่เคยกินจ้าเถื่อ มันเป็นตลาดขายส่งครับ ไปย่างเลาะชมบรรยากาศเบิ่งจักหน่อย จัง เดินทางต่อครับ ดีนะเฮามาลาวเพราะว่าภาษา คล้ายๆกันเนาะภาษา ลาวภาษาอีสานคือกัน แต่ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยแหละขายผักขาย ราคาส่ง ป๊าดโถมันม่วงอันนี้มันสีม่วงนี่บ่
แม่น
อ๋อ มันม่วง หลายแต่ปลูกเองบ่ได้พ่อค่ะ
ซื้อต่อ
ซื้อต่อมาอีกทีนึง
ซื้อต่อชาวสวนอีก
ชาวสวนอยู่ทางไหนสวนแถวปากซองมาทางนี้บ่
เรางามสารวัตร
เรางามสารวัน โอ้
โอ้ได้บ่ได้เงินจากเราคนนี้เนาะ
มาจากแขวงสารวัน ส่วนมากปากซองจะเป็นผลไม้เนาะกาแฟพวกนี้เนาะ
มันปากซองนะนี่
โอ้
เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่แสน ใหญ่บ่บ่
เบิ่งที่เราบักนาวพี่น้อง มะนาวเต็มมาเนี่ยเลยล้นตลาดเลย ช่วงนี้ของหลาย นี่เขาเจ้าใส่รถแบบนี้มา บักแตงลูกใหญ่ๆ <laughs> ซ้ำไม่ขาเลย พี่บักแตง ตลาดราคาส่ง
ก็หน่วยพอดีขาย
เอามาหามาหุ่นกัน
หน่วยซ้ำหัวข่อยละค่ะก็หน่วยซ้ำข่อยนะมันหน่วย
โอ้ย
โอ้โหบ่เห็นเจ้าจะก็ยัง
โอ้ใหญ่ขนาดเนาะซ้ำผัวเลยบัดนี้
เอาหน่วย
เอิ้นบักแตงหยังน่ะคือใหญ่แท้
แตงไห้
แตงไห้
บ่แม่นแตงดอง
กระด้งมาแล้ว
นี่แหละแตงไห้ลงเฮ็ดได้เขตแต่ว่ามันแตง
โอ้
สองอย่าง
บ่มีเราเอิ้นสองอย่างเขาก็เอิ้นอย่างเดียว
ก็จะได้เบิ่งเต็มเลย บะอื้อ บักแตง เนี่ยถ้าเป็นแถวอุบลเฮาก็ สิเป็นเนี่ยตลาดไอ้ เจริญศรีเนาะคล้ายๆกัน ผลไม้มากมายพวกเป็นผัก ขายราคาส่ง พ่อค้าแม่ขายก็จะมาฮับหม้องนี้แหล้วครับพี่น้อง ศูนย์กลางการค้าเลย ผักขะแยง โอ้ผักขะแยงหลายเลยเต็มเลย
เอาขึ้นข้างหน้าติ
ต้นหอมผักขมผักถั่ว
ทั่วนี่สะอ่อนเนาะงามแท้ๆ
ถั่วงามเนาะ
เออ
อ๋อ
งามมาลี
เบิ่งติล่ะ
แม่น มันเลยงาม
โล15,000
โล15
15,000เงินบาทเท่าไหร่เนาะ
เงินบาทบ่ หาบ่15,000กีบแต่ว่าตกเป็นเงินบาทเท่าไหร่
ประมาณ
20ปลายบาทนิดๆเออ
20 ปลาย พอดีนะซ้ำบ้านเฮา
เท่าไหร่
โลละบ่ห้องกำละ
อืม กำละ พอๆกับบ้านเฮาแหละ ราคาส่ง ขายหยังล่ะแม่ โอ้ อันนี้เอิ้นหยังก่อน ข้าวโพด ปลูกเองบ่แม่
แม่น
โอ้ ปลูกใส่ๆล่ะ
โอ้เกียบ
ไปทางนี้เนาะ สิไปนำตาดฟ้านอยู่ไกลบ่ล่ะตาดฟ้านตาดเยื้อง
ใกล้แล้ว
ใกล้
ปิด ปิด เชีย
ฮอด30หลักอยู่บ่
แม่น
ประมาณนี้บ่ ไปมื้อนี้คือสิบ่ทันเนาะ ทันอยู่บ่ ไปบ่ทันก็มื้อใหม่แล้ว มื้อนี้ก็รอแถวนี้ก่อน มันสิค่ำถ้าบ่ค่ำนะ ฮะ
ไปโหลด จักโมงเลยบ่าย 2แม่นบ่
ตอนนี้บ่าย 2ทันอยู่ บ่ลิ้นฟ้า ฟ้า ลิ้นฟ้า มีตลาดค้าส่งเนาะ ขิง วิถีลาวใต้ มาเป็นตลาด หลักเจ็ดบ่ ใหม่เลย ตลาดใหม่เนาะดูท่าทางเนาะกำลังเฮ็ดใหม่ ไปย่างมาทางนี้ ไปนำผู้สาวนี่บ่
สาวสาว
ผู้สาวบ่โสดบ่ จากนี้เดินทางอีกประมาณ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเลยเหรอ
ประมาณเนี้ยไม่ถึงหรอก ขับรถไปเรื่อยๆ โอ้บรรยากาศพี่น้อง สุดยอดเลย ของกินกล้วยปิ้งลูกซิ่งลูกชิ้น ร้านขายส่ง คล้ายๆบ้านเฮาแหละครับ มันซ่อนบักแตงนะแตงใหญ่เนาะ ผักก็งามงาม กาดจอดผักขะแยง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตลาด ท่านี้กำลังเฮ็ดใหม่ แถวนี้น่าจะไปทางปากซอง เปิดทีวีแล้วมัน ขึ้นมาพิมพ์ภาษาไทยบ่ขึ้นพี่น้องต้องพิมพ์ภาษาลาว จั่งขึ้น ก็เลยงมๆไปแบบปูเปล่าๆ ขับรถไปเรื่อยๆ เท่านี้เฮา นั่งรถโดยสารมา บ่ได้เอารถยนต์มาเซอร์เวย์เบิ่งทางซะก่อน ไปเช่ามอเตอร์ไซค์มื้อละ300-400ไม่เอา กล้วยทอดเหรอ
อันนี้ยังคะนี่
โอ้ข้าวจี้ บ่เอาหรอกเขาไปเป็นข้าวนั่นน่ะข้าวใช่ไหม ข้าวมันบ่ ข้าวจี้บ่
แม่นข้าวจี ทอดใส่เนื้อ
โอ้
อ่ะเอาอันนึงค่ะ
ลองชิมเบิ่งล่ะ
อันนี้ขายจากไหนคะ
6 อัน 10,000 กีบ
ค่ะ
สิกินเบิดอยู่บ่ล่ะ
เอารวมกัน
อันนี้มันมีมันมีมะเขือมีถั่วปนกัน
เอากล้วยเอากล้วยกับมันค่ะ เอารวมกัน
นี่ทอดใหม่ๆ
อ่ามันก็ซุก
บ่ได้ตัว
เขาเปิดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
บ่ได้เช้าเลยมันเป็นค้าส่งเนาะตลาดค้าส่ง
แม่นตลาด
ชิมดูดิล่ะ
เท่าไหร่คะ 20,000
20,000
อันนี้ใช่ไหม ถูกใช่ไหมคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ อร่อยปะ
เออเอา
เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน
ผักงามงามเนาะ
ได้ไปอย่าง
เสียง แป้งดังกรุบกรุบกรุบเลย ตลาดค้าส่ง อยู่หน้าอะโวคาโด โอ้ซ่อนบ่ถั่วดิน หลายขนาด ทางเหนือก็ปลูก ทางเหนือส่วนใหญ่ถั่วดินจะเป็นหน้าหนาวเนาะ ทางนี้หน้าฝน ผักขะแยงก็งามงามเบิ่งเด้อ หอมดอกผักขะแยง มากับมาดาม พามาดามมาเที่ยว นี่เป็นทริปแรกใช่ไหมที่มาต่างประเทศ
อืม
จะว่าต่างประเทศไม่ลาว กว่าจะหาโรงแรมได้กว่าจะเดินทางมาได้ นี่แหละการเดินทางบางทีมันก็ไม่มีอะไรที่แบบสวยงามตลอดเนาะ เราก็ต้องเจออุปสรรคบ้าง อาจจะไม่ราบรื่น ตลอดเส้นทาง นี่ครับทางเส้นนี้เฮาสิไปน้ำตกตาดฟานตาดเยือง มันมีหลายเส้นทางที่เดินทางเนาะ
หิวน้ำอ่ะ
เปิดเอาดูสิ กดตรงนั้นเลย กดตรงนั้น
ตรงนี้เหรอ
เออ
ไม่มีอ่ะ
กดลงดิ
ลงแล้ว
เดี๋ยว หมวกกันน็อกก็เหม็นเหม็น เศร้ามาก <laughs> ได้อันบ่ดีมาก พี่น้อง ไปเบิดอะผมบ่าวโจนี่พี่น้องเหม็นเหม็นหมวกกันน็อกใส่กันหลายคนนะซ้ำไปซ้ำมา พอได้ยังนะเมื่อ
ดูดิน
ถั่วดินบ่เอามาขายบ่เนี่ย
มาขายอ่ะ
เอาไปขายไสคะนี่
ขายบ้าน
ขายบ้าน
เขามาจากบ้านไหน
เขามาแต่โดน
แสดงว่าหม่องนี้เป็นตลาดค้าส่งเลย
ขายส่ง
นี่กำลังมาเปิดใหม่บ่
เปิดใหม่
โอ้ เปิดใหม่ ไปสิไปตาดฟานไปทางนี้เนาะตาดเยื้องตาดฟาน เดี๋ยวพากันไปเลาะ กินน้ำก่อน แล้วเดินทางกันต่อ เอาบูทางกับพี่น้องเฮาขับรถไปเรื่อยๆ สิ่งสำคัญเราต้องจื่อว่าห้องพักเขาอยู่หม้องไหนเพราะเอาของมาฝุ่นเบิด ไปเดินทางกันต่อเดี๋ยว ไปเบิงอีก EP หนึ่งเด้อครับว่าจะไปทางน้ำตกตาดฟาน ตาดเยื่อง นี่รถกำลังเข้ามาเรื่อยๆ พาพูดไปภูเขาครับบรรยากาศดีดี มื้อนี้
บรรยากาศดีฝนไม่ตกหรือว่าอาจจะตกก็ได้
ต้อนรับอย่างดีเลย
ต้อนรับ welcome
เสบียงพร้อมหมวกโอ้โหพี่ เหม็นมากหมวก เป็นไง
สนุกค่ะ ทุกคนน่ารักมากเลย สวัสดี FC ทางสปป.ลาวด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเห็นก็ทักทายกันได้นะคะ